มงลงแล้วสาได้รับรางวัลทูตส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอินเดีย วันนี้เราจะไปรับรางวัลกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยสาจะต้องมาหาสูทให้แฟนก่อนสามาร้านนี้เลยคิงตันแฟชั่น ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าราคาน่ารักและก็มีสูทให้เลือกมากมายหลายแบบ เจ้าของร้านบริการน่ารักและบริการไวมาก วัดตัวกันเลย ไหนๆก็ไปส่งแฟนนะคะ เราก็อยากได้บ้างเพราะว่าร้านเขาแบบมีหลายแบบให้เลือกมาก ขอเอาด้วยละกัน นอกจากจะมีชุดสูทให้ตัดแล้วเนี่ยเขายังมีชุดสำเร็จรูปด้วย คุณผู้หญิงที่อยากตัดเดรสแบบไหนเนี่ยก็คือมาเลือกผ้าเลือกแบบคุยกับพี่เจ้าของร้านได้เลย คุณผู้ชายก็มีบริการแบบนี้นะ ปรึกษาเรื่องการตัดชุดได้หมดเจ้าของร้านใจดีให้คำแนะนำดีด้วย เป็นยังไงคะทุกคนสูทของกวินโอเคไหมช่วงเย็นก็จะมีงานค่ะเราก็เริ่มแต่งหน้ากันก่อนเลย สูทของกวินสีสวยมากๆเรียกว่าตัดเช้าแล้วเย็นได้เลย และที่สำคัญพอดีตัวไม่ต้องมีแก้ด้วย โดยงานวันนี้ได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปานวาดสุขสวัสดิ์ปนัดดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงอดิศรอุดมเดชเป็นผู้มอบมงกุฎรู้สึกปลาบปลื้มและเป็นเกียรติมากๆ และผู้มอบเกียรติบัตรให้สาได้รับเกียรติจากคุณเปรมปิยะสัจจะเดชประธานและผู้ก่อตั้งไทยอินเดียไปฟังบรรยากาศในงานกันค่ะ
คุณสาโฮรานะครับจากเพจ Facebook ชื่อสาแก่ใจยอดผู้ติดตาม หนึ่งแสน มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับและช่อง Instagram สาออโรรายอดผู้ติดตามนะครับมากกว่า สามสิบหกจุดห้า เค นะครับหรือว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อย ท่านนั่นเองช่อง YouTube นะครับชื่อสาแก่ใจซึ่งมียอดผู้ติดตามนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน คนและ TikTok นะครับชื่อ TikTok ว่า ไอ จี สาออโรราสาออโรรานะครับซึ่งมียอดผู้ติดตามถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับซึ่งคุณสานะครับท่านก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอินเดียในทุกช่องทางนะครับโซเชียลของคุณสาด้วยนะครับวันนี้คุณสาก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้รับรางวัลทูตส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอินเดียครับแสดงความยินดีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งทูตส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอินเดียคนที่สองประจำปีนี้ด้วยนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้รับรางวัลแห่งนี้แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทางผู้จัดงานขอบคุณทุกคนที่ support สาด้วยนะ และสาเองก็สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย นมัสเต.